ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัท เอ็ม ที Tooling จำกัด
วันพุธที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ดอกเตอร์คุณานันท์สุขภาคเจริญ รองอธิการบดี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ และผู้บริหาร ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางบริการวิชาการ กับบริษัท เอ็ม ที Touring จำกัด โดยมีวัตถุประสงค์ในการบันทึกข้อตกลงครั้งนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางด้านการบริหารจัดการ และด้านงานวิจัยของคณาจารย์คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ กับบุคลากรของบริษัท เพื่อร่วมกันพัฒนานักศึกษาให้มีประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติงาน ณ บริษัทที่มีมาตรฐาน ทำให้บัณฑิตมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตชิ้นส่วนโลหะ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ และชิ้นส่วนเครื่องจักรอื่นๆอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการผลิตนักศึกษาของคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ให้สอดคล้องต่อความต้องการของบริษัท และอุตสาหกรรมการเกษตร รวมทั้งเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ทางด้านการพัฒนาการเรียนการสอนของอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัย กับบุคลากรของบริษัท ตลอดจนแลกเปลี่ยนบริการวิชาการ และงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมองค์ความรู้ของนักศึกษาให้เกิดประโยชน์ต่อไป สยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รายงาน
กระทรวงมหาดไทยห่วงประชาชนได้รับผลกระทบจากพายุโนรู สั่งทุกหน่วยงานดูแลเต็มที่ เชื่ออุบลราชธานีไม่รุนแรงเท่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้จะมีมวลน้ำสะสมมาก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมจากอิทธิพลของพายุโนรู ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อจังหวัดภาคอีสานว่า แม้พายุจะอ่อนกำลังลงแต่ยังมีฝนตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ประกอบกับน้ำในแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี มีมวลน้ำสะสมมากอยู่แล้วจากร่องมรสุม เมื่อมีฝนตกลงมาเพิ่มจากอิทธิพลของพายุ ทำให้ปริมาณน้ำท่วมสูงขึ้น ต้องบริหารจัดการน้ำให้ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะที่อยู่อาศัย รวมถึงการเยียวยาหลังน้ำลด ซึ่งในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีได้ตั้งศูนย์พักพิงหลายแห่ง เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนอันดับแรก ให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ รวมถึงดูแลเรื่องอาหารและน้ำดื่ม แต่ถือว่าโชคดีที่ไม่มีลมแรง มีเฉพาะฝนเท่านั้น ทำให้ผลกระทบจากพายุโนรูมีไม่มากนัก ส่วนการดูแลสถานการณ์ในพื้นที่เศรษฐกิจนั้น ท้องถิ่นโดยผู้ราชการจังหวัดพยายามป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจอย่างเต็มที่ มองว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ยังไม่รุนแรงเท่ากับน้ำท่วมใหญ่อุบลราชธานีเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง เพราะปีนั้นมีมวลน้ำเต็มพื้นที่จนไม่รู้จะสูบน้ำออกได้อย่างไร ต้องใช้วิธีการผลักดันน้ำอย่างเดียว แต่ในปีนี้มวลน้ำอยู่เฉพาะพื้นที่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี